ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ อยู่กับ Baowview นะครับ วันนี้เช้า ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่หน้าเทสโก้ เกปง เมืองมันจาราล่า กัวลาลัมเปอร์ จัดระเบียบในการเข้าห้าง ดูครับ <laughs> จะเข้าห้างได้ ต้องผ่านการตรวจคัดกรอง นี่คือกฎระเบียบของประเทศ มาเลเซีย ตอนนี้ คนรอที่จะเข้าห้าง โอ้โห คิวที่จะเข้าห้างนะฮะ ยาวออกมาเกิน <laughs> ออกมาเกินตัวห้างเยอะ คนที่รอจะเข้าห้าง ต้องมี รถเข็น เข้าคิวกัน โอ้โห ลุงนี่ดูดบุหรี่รอเลยฮะ ยากแล้วครับ การจะเข้าออกห้างตอนนี้ ตรวจวัดไข้กันก่อน แล้วถึงจะเข้าห้างได้ ผมคิดว่าวันนี้ผมคงหมดสิทธิ์เข้าห้างแล้ว ตอนแรกว่าจะมาซื้อของตุนไว้ ซื้อพวกของที่เอาไปใช้ทำกินตลอดอาทิตย์นี้ แย่แล้วฮะ ตอนนี้ เข้าออกห้างก็ลำบากเหมือนกัน ในต่างประเทศ นี่นะฮะ ในประเทศมาเลเซียเขาเข้มงวดมาก เรื่องการคัดกรองคนเข้าออกในห้างสรรพสินค้าที่จะเข้าไปกักตุนอาหาร วันนี้ในวันเสาร์ คิวกำลังเลื่อน ผมคิดว่ากว่าผมจะเข้าไปได้คงประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงแล้วฮะ คัดกรองกันขนาดนี้ เนี่ย ต่างประเทศเขาเข้มงวดมากฮะ ไม่เหมือนเมืองไทย จะเข้าได้ จะเข้าห้างได้ก็ต้องวัดไข้ ว่ามีไข้มีอะไรไหม นี่ก็บรรยากาศรอบๆ รถจอดรอเข้าห้างกัน ลุงนี่ก็นั่งเหงาเลยฮะ โอ้กูจะเข้าห้างได้ไหม โอ้ยแมสก็ไม่ได้เอามา ไข้ก็มีหรือเปล่าก็ไม่รู้ นั่ง เผชิญโชคอยู่ ว่าจะเข้าห้างได้หรือเปล่า ตาลุงเนี่ย เนี่ย คิวก็ยังยาวอยู่ อ่า นี่ นี่นะฮะ มาตรการของประเทศอื่นเขา ประเทศมาเลเซียเข้มงวดมาก ช่วงนี้ เพราะว่า คนไข้เขาปาไปพันกว่าสองพันแล้วมั้งฮะ พันกว่าคนแล้ว คนตายยี่สิบสามสิบคน ประเทศเขาเลยเข้มงวด เออ วันนี้ผมคงเข้าห้างไม่ได้แน่ <laughs> เบาหวิวแง่วแน่ จะเข้าห้างได้ก็ต้องมีการตรวจนะฮะ ตรวจเข้าออก เออ นานี่ เออ เข้าคิวกันรอคิวกันยาว นาเนี่ย ลากรถมา ยากหน่อยครับการเข้าออกห้างในต่างประเทศนี่แค่ประเทศมาเลเซียนะฮะ แล้วลองคิดดูต่างประเทศประเทศอื่นเขาจะเข้มงวดอย่างนี้ไหม เพราะว่าทางนายกรัฐมนตรีเขาได้มีการขยายเวลาในการปิดประเทศเป็นวันที่สิบสี่เมษา ถึงวันที่สิบสี่เมษาเขาก็ต้อง คัดกรองให้ประเทศเขา มีคนไข้ที่น้อยลง หาเชื้อให้ได้เร็วที่สุด คิวยาวนี่แค่หน้าห้างนะข้างในยังต่อกัน โอ้โหคิวยาวเลยฮะ ยากละ ตอนนี้ จะซื้อของจะซื้ออะไรก็ยาก อืม มีการคัดกรองด้านใน คัดกรองคนตรวจ ตรวจคนไข้ตรวจ <laughs> มันตรวจคนไข้อะ ตรวจหาไข้กัน ประเทศเราจะมีอย่างนี้หรือเปล่า เข้มงวดอย่างเงี้ย ไงก็ขอเก็บ ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยให้ Baowview ขอบคุณมากครับ